สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม PIEN PA PAI ลายเส้นนะครับหรือเพียรสุโขทัยนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาแจกแบบลายเซ็นที่มีความหมายที่ดีๆนะครับแล้วก็แจกฟรีอีกต่างหากนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับชื่อแรกนะครับชื่อของคุณเอกชฎานะครับคุณเอกชฎาสระเอนะครับปึ๊บออ่างนะครับ กอไก่นะครับชอช้างดอชฎานะครับแล้วก็จบด้วยสระอานะครับคุณเอกชฎาต่อไปนะครับคุณเพชรนะครับสระเอนะครับพอพาน นะครับแล้วก็ชอช้างจบด้วยรอเรือนะครับคุณเพชรต่อไปคุณประวิทย์นะครับปอปา รอเรือนะครับสระอะวอแหวนนะครับยกปากกาต่อทหารนะครับจบด้วยยอยักษ์กรันนะครับคุณประวิทย์ ต่อไปนะครับคุณปฏิภาณนะครับปอปา ตอปตักนะครับยกปากกานะครับพอสำเภานะครับสระอาจบด้วยนอหนูนะครับคุณปฏิภาณ <coughs> ต่อไปคุณปฏิภาณอีกชื่อหนึ่งนะครับแต่ว่าสะกดด้วยนอเนนนะครับปอปา นะครับเขียนเหมือนกันนะครับตอปตักนะครับแล้วก็พอสำเภาสระอานะครับจบด้วยนอเนนนะครับเพิ่มอีกอย่างหนึ่งกันเองแค่นั้นเองนะครับปฏิภาณต่อไปนะครับชื่อของคุณณัฐนันท์นะครับนอเนน นะครับแล้วก็ต่อฐานนอหนูนะครับนอหนูตัวหนึ่งต่อทหารกลันนะครับคุณณัฐนันท์ ต่อไปนะครับชื่อของคุณอิงฟ้านะครับ คุณอิงฟ้าออ่าง นะครับแล้วก็งองูฟอฟันนะครับจบด้วยสระอานะครับคุณอิง ฟ้านะครับต่อไปนะครับคุณทิติกานะครับต่อฐาน นะครับสระอินะครับแล้วก็ต่อเต่านะครับกอไก่จบด้วยสระอานะครับคุณทิติกา ต่อไปนะครับชื่อของคุณดิษยานะครับดอเด็ก นะครับสบฤษีนะครับยอยักษ์จบด้วยสระอานะครับคุณดิษยา ต่อไปคุณโชกุนนะครับคุณโชกุนสระโอชอช้างนะครับกอไก่นะครับจบด้วยนอหนูนะครับคุณโชกุน ต่อไปคุณอรรถพลนะครับออ่าง นะครับแล้วก็รอหันใช้สองหยักนะครับถอถุงนะครับพอพานนะครับจบด้วยลอลิงนะครับคุณอรรถพล